สวัสดีครับ พบกับเอิร์ธนะครับที่ปรึกษาการขายบริษัท Honda MRM Car Chiangrai นะครับ วันนี้นะครับเอิร์ธก็จะมาแนะนำนะครับรุ่นรถนะครับ Honda Civic ตัวใหม่ของเรานะครับ Generation ที่ 11 นะครับว่านะครับในการตัดสินใจซื้อรถเนี่ยเราจะดูที่ในส่วนของออปชันหรือว่าสเปคในส่วนของราคาของเราเนี่ยที่แตกต่างกันในสองแต่ละรุ่นเนี่ยว่า ราคาหรือว่าในส่วนของสเปครุ่นออปชันเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะครับในส่วนของตัวรถที่เอิร์ธยืนอยู่เนี่ยก็เป็นในส่วนของตัว Honda Civic นะครับก็ มาแนะนำในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับเครื่องยนต์ของเราเนี่ยจะใช้ขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ VTEC Turbo นะครับหรือว่า DOHC นะครับ Double Overhead Camshaft นะครับตัวนี้ให้แรงม้าถึง 4 สูบนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 178 แรงม้านะครับแล้วก็ให้อัตราการประหยัดน้ำมันตัวนี้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 17.2 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นของราคาของรุ่นเราเนี่ยก็คือรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวรุ่น EL นะครับราคาอยู่ที่ นะครับก่อนที่เราจะมาดูรถนะครับในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวเอิร์ธจะแนะนำว่ารถ EL ของเราเนี่ยใน ว่าออปชันของเราให้อะไรไปบ้างนะครับผม ในส่วนของตัวล้ออัลลอยนะครับตัว EL เนี่ยก็จะให้มันเป็นแบบอัลลอยขนาด 16 นิ้วเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็น RS เนี่ยเขาจะให้มาเป็นขนาดขอบ 17 นิ้วนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ารุ่น EL นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเขาเรียกว่าตัวนี้กระจกมองข้างนะครับ EL เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับส่วน RS เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเราสังเกตง่ายๆเลยนะครับมือจับโครเมียมนะครับสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีดำนะครับ เสาอากาศขี้ฉลามนะครับสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีดำเหมือนกันนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ สังเกตด้านหลังครับตัว EL เนี่ยจะเป็นแบบท่อคู่เหมือนกันนะครับหรือว่า RS ก็จะเป็นแบบท่อคู่เหมือนกัน นะครับด้านหลัง มีสัญลักษณ์ VTEC Turbo นะครับมีให้ทุกรุ่นนะครับถ้าเป็นตัว S เขาจะมีสัญลักษณ์ RS ติดอยู่ที่ด้านหลังให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น EL นะครับกุญแจเนี่ยจะเป็นแบบ Smart Key นะครับมีให้ทั้ง2ดอกเลยนะครับตรงนี้ กุญแจ Smart Key นะครับแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นรุ่น RS นะครับก็จะได้แบบกุญแจแบบคีย์การ์ดตรงนี้นะครับเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับหรือว่าหรูหราสปอร์ตมากนะครับ EL นะครับรุ่นนี้ก็จะให้เป็นเบาะผ้านะครับสามารถปรับนะครับสูงต่ำได้นะครับโดยการโยกคันโยกแบบนี้ อันนี้จะเป็น EL นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น RS นะครับเราจะให้เป็นเบาะหนังแบบกลับนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้4ทิศทางก็คือด้านผู้คนขับแล้วก็ด้านผู้โดยสารก็2ทิศทางเหมือนกันก็คือเราจะได้เป็นเบาะหนังกลับพร้อมกับปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับผม หน้าจอนะครับรุ่น EL นะครับเราก็จะได้เป็นหน้าจอเขาว่าตัวนี้เป็นหน้าจอ S1 Touch Screen มีหน้าจอที่ขนาดใหญ่กว่านะครับ ในส่วนของระบบแอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโหมดก็คือเราสามารถปรับเป็นแอร์ออโต้ได้นะครับ หรือว่าตั้งค่าเป็น max cool เวลาที่รถเราร้อนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS เนี่ยเราจะได้เป็นแบบแอร์แยกอิสระซ้ายขวาได้เพิ่มเข้ามานะครับ ช่องเสียบ USB นะครับ รุ่น EL ก็จะให้มา 1 ตำแหน่ง แต่ถ้ารุ่น RS เนี่ยเราจะให้มาทั้งหมด 4 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ที่วางของครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS อ่ะเราจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นที่แบบ ที่ชาร์จแบตไร้สายนะครับ หรือเราเรียกว่า wireless charger นั่นเอง เพิ่มเข้ามาในส่วนของตัว RS นะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดนะครับ การขับขี่ถ้าเป็นรุ่น EL นะครับ ตรงนี้โหมดเราจะขับขี่ได้ทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือโหมด normal นะครับ แล้วก็โหมด econ mode นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS นะครับ เราก็จะมีให้โหมดอยู่ที่ 3 โหมดนะครับ ก็คือโหมด normal นะครับ โหมด sport หรือก็โหมด econ นั่นเองนะครับ ในส่วนของ auto brake hold นะครับ มีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้าก็มีให้เหมือนกันทุกรุ่นเหมือนกันครับ หน้าจอนะครับแสดงผล TFT นะครับ รุ่น EL นะครับจะให้มาขนาด 7 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS นะครับเราจะให้ขนาด 10.2 นิ้วครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับกับการแนะนำรุ่น Civic เนาะแต่ละรุ่นว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทัก inbox นะครับมาทางข้อความใน Facebook ของเรานะครับ บริษัท MRM Car เชียงรายของเราได้นะครับ หรือว่าจะทักมาสอบถามในส่วนของสเปครุ่น รายละเอียดรถ หรือว่าโปรโมชั่น หรือว่าราคาต่างๆนะครับ หรือว่าลูกค้าสามารถเชิญลูกค้านะครับมาทดลองขับได้ที่ Honda MRM Car เชียงรายของเราได้นะครับสำหรับที่ไอบริษัท Honda ของเรานะครับมีอยู่ 4 สาขาเนาะลูกค้าสามารถเข้ามาชมหรือว่ามาทดลองขับได้นะครับ ที่สาขาแรกก็คือสาขา แม่สายนะครับ สาขาที่ 2 สาขาบ้านดู่สาขาที่ 3 นะครับสี่แยกศรีทรายมูลแล้วก็สาขาที่ 4 Honda MRM Car สาขา Central เชียงรายนะครับ เชิญลูกค้านะครับมาทดลองขับนะครับ หรือว่ามาดูรถมาชมตัวจริงได้ที่บริษัทของเรานะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ฝากลูกค้านะครับ ฝากติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะนำมานำเสนอคลิปอะไร เดี๋ยวก็รอติดตามดูตอนต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ